วากิวออสก็กินไปแล้วครับ วากิวแท้ไปเลย มัตสึซากะ A5 ก็กินไปแล้ว เนื้อไทยมั่งมา ไทยวากิว หนา 2 นิ้ว ในส่วนของ striploin จากร้านยักษ์ ยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อครับ Marble Score ของเขาอยู่ที่ 8-9 เลยนะ เพื่อที่จะเอามาปรุงด้วยวิธีการย่างแบบ front sear ครับ ไม่ใช้ซูวีแล้วเหรอ front sear คือยังไง เดี๋ยวเราทดไว้ในใจก่อนครับ ขอเล่านิดนึงครับว่า วันนี้เนี่ยเลือกหยิบเอาเนื้อไทยหรือว่าฟาร์มไทยที่เลี้ยงในไทยบ้างครับ ซึ่งถ้าจะสื่อสารกับผู้เริ่มต้นรับประทานสเต็กเนี่ย บางคนบอกว่า โอ้ยวากิวไทยยังไงก็สู้เมืองนอกไม่ได้ จากที่พวกเราลองมานะครับ เฮ้ยสู้ได้มันก็มี
ดีมาก
แต่ที่สู้ไม่ได้เลยเน้น story เฉยๆแล้ว up ราคาก็มีอีก
ได้
หมายความว่าอะไร หมายความว่าในตลาดตอนนี้มันมีความหลากหลายครับ ทั้งฟาร์ม butcher แล้วก็มีปัจจัยรอบด้านเยอะมากครับ ในการที่ทำให้เนื้อวัวไทยเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยมันจะอร่อยหรือไม่อร่อย มันก็เลยกลายเป็นความสนุกสนานไงครับ นี่คือยุคที่สนุกสนานมากในการตามล่าหาเนื้อวัวไทยที่เราถูกใจ ลองผิดลองถูกไปด้วยกันครับ บางทีเนื้อดีๆ เราทำพลาดทำพังก็มีนะครับ หรือบางทีเนื้อเฉยๆ เราเอามาแก้ปัญหามันด้วยการ cooking method ต่างๆ หรือว่าเสริมในการกินอย่างเช่นแบบ ใช้ compound butter เงี้ย คือขยายอีกนิดนึงก็ได้ เข้าใจในประโยคเดียวเลย คือ เนยผสมอย่างอื่นที่เราทำเอง เช่น การใส่พวก herb พวกเครื่องเทศต่างๆ ลงไปในเนย แล้วปั่นใหม่ขึ้นรูปครับ เข้าแช่ตู้เย็น ค่อยเอาออกมาใช้ ที่ฮิตๆกันเลย มากินกับสเต็กก็อย่างเช่น การเอาไขกระดูกวัว มาปั่นกับใบไทม์หรืออื่นๆครับ แล้วแต่เราจะ improvise แล้วเก็บเนยเนี้ยไว้ใช้กับสเต็กของเราตอนเราย่างมัน อย่างในภาพนี้จะเป็นเนยผสมชิมิชูริครับ ก็ได้เป็นเนยรสเผ็ดมา ชูรสชูใจกันไป เดี๋ยวคราวหน้าๆครับ เรามาขยายตรงนี้อีก เรามาทำไปด้วยกันยังมีช่องว่างให้ Discovery ในเรื่องของ Compound Butter อีกเยอะเลย หรือ Smoke ช่วยเงี้ย มันก็มีผลเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะมาเล่าให้ฟังอีก วันนี้ตัดกลับมาที่เนื้อวัวครับ ที่เราจะซื้อในวันนี้ นี่เขาเขียน ทาจิมะภูพานไว้จากเนื้อวัวสาวบริสุทธิ์ แต่รสชาติมันจะผุดผ่องหรือเปล่าครับวันนี้ ต้องบอกว่าเราซื้อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนลงคลิปนี้ 720 กรัม 2,160 บาท คราวนี้ก็อยากจะทดสอบครับ ทดสอบความอร่อย แต่ปรุงแต่งให้น้อยๆหน่อย เอาเครื่องซูวีไปโยนลงบ่อปลาคาร์ฟแล้วเปิดเตา Weber เดิมๆขึ้นมา front sear อย่างที่บอกมันคืออะไร พูดแบบสรุปเปิดหัวง่ายๆ คือย่างไฟแรงแล้วเอาไปอบ อันนี้คือพูดส่งๆอ่ะถ้าพูดแบบคนมีใจอยากจะอธิบายขึ้นมาหน่อยคือ เอาเนื้อที่เรา season แล้วเนี่ยใส่เกลือพริกไทยอะไรเรียบร้อยเนี่ยไปลงย่างในเตาที่มีไฟแรงครับ ไม่ได้ต้องการให้ข้างในมันสุกแต่แรกครับ เอาไฟแรงมาปิดผิวด้านนอกก่อน เอาให้เกรียม เอาให้หอมก่อน มองภายนอกราวกับว่ามันสุกแล้วนะครับ แต่ด้านในอุณหภูมิยังไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดไฟแรงต่อไปแบบนี้ ข้างนอกไหม้ก่อน เพราะฉะนั้นลำดับต่อมาคือ เราจะวางเนื้อไว้ใน chamber ของเตาเราเนี่ย ด้วยลักษณะของการอบแบบ indirect heat ครับ พูดง่ายๆคือไม่ต้องโดนไฟโดยตรง แอบเอาไว้ ให้ควันมันคลุกกลุ่นให้ความร้อนมันอาบ มันคลุกกลุ่นไป เหมือนอบในเตา เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่านานแค่ไหน ถึงตอนไหนจะออกมาแล้ว medium rare กำลังดี ก็คือเอาเทอร์โมมิเตอร์เสียบไว้ครับ วัดไว้ตลอดด้านใน เราอยากได้ 130 ฟาเรนไฮต์แปลงซิพ่อหนุ่มคร่าวๆก็ 55 องศาเซลเซียส นี่คือเราดูอะไรอยู่
ก็คือให้ถึง target 130 นี่ ambient ข้างในคือ 188
แล้วก็ internal ตอนนี้ 70 อยู่ต้องการให้ถึง 130
internal ตัวนี้ใช่ถึง 130 แล้วก็ถือว่าเสร็จแล้ว
ซึ่งไม่ต้องไปรอให้ถึงนะครับ พออุณหภูมิไปถึง 126 ฟาเรนไฮต์หรือราว 52 องศาเซลเซียส เอาเนื้อออกเลยครับอ้าย เอาเนื้อออกมาเลย เพราะว่าความร้อนที่อยู่ในตัวเนื้อเนี่ย มันจะ carry on ไปเรื่อยๆ จิตใจของเราก็ต้องมั่นคงด้วยตอนนี้ อย่าเพิ่งรีบไปกินมัน ให้เนื้อมันได้พักก่อน พักไปเลย 20 นาทีครับ ใครหั่นก่อนคือบาป บาปจากความดื้อรั้นและความหิวกระหาย พระเจ้าจะลงโทษคุณด้วยการให้คุณกินเนื้อที่น้ำไหลลงเขียง ละลายละเลงเสียความชุ่มฉ่ำไป แต่ถ้าเกิดคุณรอได้ครับ นี่คือผลลัพธ์ของความอดทน เห็นไหมครับ เนื้อไทยดีๆ ความสุขโดนๆ กับมื้อสเต็กที่ไม่เสียหน้าเวลาชวนเพื่อนมากินครับ วันนี้ชวนพี่โป้งมากิน
เอาพี่โป้งเชิญก่อนเลยครับ
ครับ อืม
ดี
อืม
เดี๋ยว ลองกินก่อน
ครับ
นิยามของคำว่า juicy อ่ะ
ใช่
ซึ่งต้องบอกก่อนนะทุกคน พี่โป้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมากๆ
ใช่
แล้วก็กินเนื้อมาหลากหลายประเภท เทคนิคของเราในวันนี้คือเราทำแบบ front sear ก็คือเราทำ
ครับ
searing ก่อน แล้วเราค่อยไปทำอบเพื่อให้มันได้อุณหภูมิ 130 ฟาเรนไฮต์แล้วมันจะได้เป็นแบบ medium rare แบบนี้
Well, I'm happy on my own, making coffee just for one, and eating breakfast all alone. And fewer
ปากกูเลยอ่ะ คราวนี้ไม่ได้ซูวีเลยอ่ะ กลิ่นหอมถ่าน
หอม
หอมถ่านมาก แล้วก็ความเค็มรสชาติกำลังดี
กำลังดีใช่
ความนุ่ม
แล้วก็ข้างนอกได้เคี้ยวด้วยข้างนอกได้เคี้ยวแล้วข้างในนี่
นี่คือ striploin นะ ข้างนอกได้เคี้ยว
อือหือ
เฮ้ยถือว่าเป็นเนื้อ Thai Wagyu ที่
ดีดีเลยล่ะ
ดีมากอ่ะ
ครับ ได้เคี้ยวแล้วข้างในนุ่ม
นุ่มมีมันแทรก
นุ่ม
แล้วมันข้างในหอมมาก แล้วหอมกลิ่นถ่านหอม charcoal สุดๆ
Swear I'm happy on my own.
No one to worry where I am, or waiting for me to come home.
แล้วก็เวลาที่ใช้ทำก็ไม่ได้นานด้วย
ดีนะ ใช่มันไม่ใช่ทำไม่นานเลยก็คือเอามา seasoning ปุ๊บลง sear อุ
ใช่
ถ้าทุกคนได้เห็นตอน sear เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแบบมันที่แทรกอ่ะมันเดือด
ครับ สวย
โอเค
กินต่อครับ เดี๋ยวลอง
งั้นเดี๋ยวขอไปกิน
ครับ
ก่อนนะพี่โป้ง
กินแล้วครับกินแล้วครับลองเลยครับขอแบบ
<laughs> กินเลยครับมาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเนิร์ดเนื้อนะคราวหน้าเราจะไปทำเนื้ออะไรนะคอยติดตามชมให้ดีครับ
เอาละครับ เปิดมาด้วยเนื้อไทยแบบนี้เนี่ย แถมดีกว่าที่คิดด้วยนะ จากนี้ครับเราจะมุ่งไปพร้อมกันเลยครับ สู่เส้นทางของการ Discovery ร้านใหม่ๆ ชิ้นส่วนใหม่ๆ มากมายหลายเจ้าที่รออยู่ครับ ไปด้วยกัน ใครมีร้านแนะนำมีฟาร์มแนะนำ คอมเมนต์เข้ามาครับ เราจะเอามาลองทำแล้วเล่าให้ฟังถึงความอร่อย ไปตามซื้อเลย เจ้าไหนไม่อร่อย ไม่ลงนะเดี๋ยวเขาโกรธเดี๋ยวโดนฟ้อง ไม่เป็นไร เจ้าไหนอร่อยจะมาเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตาม ฝากแชร์เรื่องราวของเนื้อวัวไปกับพวกเราครับ เนิร์ดเนื้อ